ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่เกมสาวถ้ำนะกับทุน ห้าพัน บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเราเล่นนะจะจบที่ไหนนะจะได้หรือจะเสียยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมยาวๆไปนะฮึบดอกแรกก็วอกไปเลยนะเฮ้ย scatter จะเข้าแต่ต้นเกมเลยเหรอ มาปะเนี่ย มาไหมฮึบ แม่มยังอันสุดท้าย โอ้โหยังไม่มานะ แม่มาถึงก็เอาให้ลุ้นจะหายเอ้ยโอ้โหยังพูดไม่จบเลยนะแม่งเข้าแล้วด้วยนะแต่ลุ้นอันที่ห้าจะมาหรือเปล่านะครับผมโอ้โห เอาเรื่องจัดนะครับผมโอ้โหมาแต่วันเลยนะครับผมนะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะยาวๆกันไปนะไปสอง combo แล้วนะครับผมโอ้โหสวยๆกันไปนะฮึบ มีต่อไหมอืมมาเร็วมาเร็วเอาหน่อยเอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย ขอแบบจังๆเลยลูกขอแบบจังๆเออดอกนี้แหละอืมได้ไปห้าร้อยเอาเลือกจัดนะไปต่อไปต่อไปต่อนะผมฮึบมับเขาให้ดอกนี้ไปอีกสี่ร้อยแปดสิบโอ้โหเคมาปุ๊บได้สี่ร้อยอือหือมับเจนไปดอกนี้สามร้อยหกสิบ แล้วก็มับเข้าไปดอกนี้สามพันสองนะเอาเลือกจัดเลยนะผมโอ้โหอะไรวะนี่มาถึงก็มาแต่วันเลยนะผมอือหือ โอ้โหอย่างชอบนะอย่าไปอย่าไปอย่าไปนะผมอือหือ โอเคได้เคดอกสุดท้ายสามพันแปดนะผมโอ้โหหมับดอกนี้หมื่นสองนะอือหือเอาเลือกจัดนะผมได้ไปหมื่นสองอีกทีหนึ่งนะโอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแตกอะไรวันนี้ได้ไปสองหมื่นแปดนะผมโอ้โหมาอย่างรวดเร็วนะผม โอ้โหอย่างชอบเลย โอ้ เอาซะตกใจเลยแม่เอ๋ย ยาวๆไปนะยาวๆไป <coughs> ขอไปครับผม ฮึบ เคมาฮึบลงมาปุ๊บ ได้เจกับคิวต่อนะผมฮึบ มับเขาให้ดอกนี้ไปสามร้อยนะ อือหือ เคไปสวยๆไป มับได้เอไปอีกนะฮะ สวยได้เจกับนายเขียวไปฮึบได้เคต่อนะผมมีต่ออีกไหมโอ้โหไม่มีต่อนะแต่แต่เขาซัดไปสองพันห้านะเอาเรื่องจัดเลยนะผมโอ้โห ยังแจมยังแจมนะฮะ เพลินเพลินเพลินไปเฮ้ยจะเข้าต่อเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย มาเปล่ามาเปล่า โอ้โหยังไม่มานะแม่อย่าไปอย่าไปอย่าไปเออ ฮึบอืม ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆนะ วันนี้เราจะเล่นแค่ทุนร้อยอย่างเดียวนะฮะเราไม่ขยับ bet นะเราจะอยู่แค่ทุนร้อยอย่างเดียวเลยนะ ไปไม่ไม่ใช่ทุนร้อยสิ bet ร้อย พูดอะไรของกูเนี่ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปฮึบ ไปเรื่อยไปเรื่อยเออนั่นแหละสิบมา ฮึบเคมาโอเคสวย วายเข้านะ ได้หน้าแดงไปอีกดอกนี้ไปหกร้อยได้หน้าชมพูไปโอ้โหเจ็ดพันสามนะครับผมเอาเลือกจัดนะอืออย่างชอบโอ้โหเด้งกระจุยลุยกระจายมาแปดพันเลยนะผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ยอดมาไวมากนะอือหือดูมันนิ่ง ดูมันนิ่ง เอาอีกสิลูกขอหลายๆอีกสิลูกโอ้โห จากห้าพันนะตอนนี้ขึ้นมาสี่หมื่นหกสี่หมื่นเจ็ดแล้วนะโอ้โห เราไปเรื่อยนะไปเรื่อยก่อนนะฮะ ฮึบแต่ผมว่ามันเริ่มดูดคืนแล้วเนี่ยดูมัน เฮ้ย scatter เข้าปะเนี่ย เยเคเข้าด้วยเอาเรื่องแล้วนะโอ้โหอย่างชอบอะไรวะเนี่ยอือเพลินๆเลยเพลินๆเลยนะฮะ โอ้โห ไปยาวไปยาวไปยาวไปฮึบ โอเค มับเขาให้ได้เจไปต่อนะผมมีต่อไหม เออเคมาเบาๆนะฮะได้คิวต่อด้วยดอกนี้ไปพันสองนะผมโอ้โหเอาเรื่องแล้วนะไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะผมนะไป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 ฮึบโอ้โหดูมัน ฮึบ เอาหน่อยลูกเอาหน่อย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  ขอแบบจังๆหน่อยอีกสักดอกมา เอาหน่อยลูกเอ้ย โอ้โหดูมันนิ่งเลย โอ้โหสาวทำจ๋า เฮ้ยดอกสุดท้าย ฮึบเย่เคยังได้นาม่วงนะโอ้โหได้มาสองพันนะโอ้โห เฮ้ย ยังดีกว่าไม่ได้นะยังดีกว่าไม่ได้นะ อืม ผมว่าเดี๋ยวมันเริ่มดูดคืนแล้วล่ะจากที่มันไม่ค่อยเข้าให้เห็นแล้วนะฮะก็เดี๋ยวผมพอเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวไปถอนตั้งกันดีกว่านะตอนนี้ก็สบายๆหลอมๆแล้วนะทุนห้าพันได้มาห้าหมื่นนะโอ้โหนะก็เดี๋ยวใครที่อยากรู้วิธีการสมัครเขาเล่นเกมยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครแล้วกันนะครับผมไป ลุย เว็บ อ่านี่ก็เป็นวิธีการสมัครสมาชิกของ ยูฟาไซแปดแปดห้าก็สมัครยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมนะขั้นตอนที่หนึ่งนะก็กรอกเบอร์โทรเข้าไปสิบหลักนะเบอร์โทรของท่านนะครับผมเมื่อกรอกเบอร์โทรเสร็จแล้วก็กดยอมรับเงื่อนไขนะฮะแล้วก็กดยืนยันเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็จะมีรหัส โอ ที พี เข้ามาสี่หลักนะก็เราก็กรอกรหัส โอ ที พี จากมือถือของท่านนะเข้าไปเลยนะครับผมสี่หลักนะก็จะไปสู่ขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับผมนะกรอกกันเลย ฮึบเนี่ยฮะขั้นตอนที่สามนะครับผมก็เลือกรหัสผ่านของท่านนะใส่รหัสผ่านของท่านเข้าไปนะครับผมแล้วก็เลือกธนาคารของท่านนะกรอกเลขที่บัญชีเข้าไปนะเท่านี้ก็เป็นอันสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ เลือกเลยนะฮะว่าจะไปเล่นสล็อตนะเกมกีฬาหรือคาสิโนนะครับผมก็เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็ไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับผมเว็บ